พาพี่น้องมาเบิ่งลานตากข้าวเพิ่นตากข้าว งามหลายเนาะตาพัน งามหลายเนาะยังอยู่ทงใดอีกบัดเนี่ย อืมพี่น้อง ข้าวมะลิเนี่ยข้าวมะลิ รถผู้ใดเจ้าเนี่ยตาพัน อืม ชาวนาค่ะเห็นผลผลิตก็ดีใจค่ะพี่น้อง ผลผลิตก็ดีใจแล้วค่ะ ได้บ่แม่นน้อยๆเด้นั่นอันนั้นของไผน่ะตาพัน นั่น โอ้ของเยียว แดดดีจังสิโอ้ยบ่เกินสองสามมื้อนี่ดอกเนี่ย คนน่ะโคบเบิดล่ะล่ะเจียวเขาอ่ะ อืม อาจสิพลิกล็อกก็ได้ว่าฝนสิมาวันที่เจ็ดที่แปดมันก็อาจสิพลิกล็อกก็ได้เนี่ยบ่เห็นว่ามีวี่แววว่าฝนเลยเนี่ย บ่มาดอกดัวอาจจะไปทางอื่น ค่ะรถลาเพิ่นเรียนลงทงค่ะพี่น้อง ทางไปให้ไปนาเนาะ แต่ว่านี่สถานที่ตากข้าวดีดีค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าได้เทหมู่นี่อีกเนาะโอ้เนี่ย มีงบประมาณมาน่ะงบประมาณหลวงนะคะ มาเทหม่องนี้อีกจะแม่นสิดีนะคะพี่น้อง ดีคัก เทต่อกันมาเนี่ยอีกจักน้อยเนาะค่ะ อันนั้นก็ไว้ถ้าปล่อยให้งัวปล่อยหยังมากินหญ้า เวลาบ่มีหม่องเลี้ยงงัวค่ะเวลาฝนตกน้ำท่วม ก็ได้ให้งัวมากินหญ้านี่ค่ะ ที่หลวงค่ะพี่น้องที่หลวงที่สาธารณะค่ะ ที่สาธารณะ ชาวนาค่ะพี่น้องเอ้ยได้ลงถึงแฮงลงถึงทุน เฮ็ดนานี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ แม่พรรณีก็มาหาถ่ายไปอยู่ค่ะอยู่บ้านก็ เหงา ออกมาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งพี่เบิ่งน้องตากข้าวเนาะค่ะ นี่ก็เป็นทางทางอ้อมบ้าน นี่ก็เป็นหนองเวง ตากให้เสมอ นะเที่ยวพริกเที่ยวหยังอยู่นี่แล้วเนี่ย เที่ยวกลับเที่ยวปีนอยู่นี่แล้วคันบ่กลับดูก็บ่ได้แดดก็บ่ บ่แห้งง่ายเด้ค่ะพี่น้องถ้าขึ้นบ่เสมอ ความแห้งบ่เสมอก็บ่ได้เอาขึ้นบ้านง่าย พลิกปีนอยู่มืดมืดแล้ว คันแม่นช่วงแม่พรรณีเฮ็ดนั่นโอ้ยบ่สนาจิ พ่อใหญ่เราเฉียวเราขอดลาย ให้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะดีแล้วค่ะสำหรับแม่พรรณี บ่มีแฮงสิไปเฮ็ดดอก บางเที่ยจ้างคนก็เออเพิ่นบ่มีคนไปก็มีเด้อค่ะพี่น้อง ต้องได้เฮ็ดเอาเอง จ้างคน เพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่ได้ไปให้เด้ต่างคนต่างยากของไผของมันน่ะ ไปเฮ็ดเอาเองคือเก่า ตาพันก็เป็นคนขยันคือกันค่ะ บ่อยู่บ่เซาคือกันนั่นล่ะ คันเฮาบ่ปิ้นดูก็บ่แห้งไวเด้เนาะตาพันเนาะ เฮาต้องปีนดูดูปีนหมดมือหมดคำพลิกอยู่หั่นแหล้ว ทุกระยะค่ะพี่น้อง จนกว่าสิแล้วเมื่อได้เอาขึ้นเล้าขึ้นบ้านขึ้นซ่องพุ่นละ จังค่อยสิสำบาย ช่วงตากอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าธรรมดา บ่แม่นว่าตากแล้วเพิ่นสิแห้งให้เลยบ่แม่นค่ะพี่น้อง ผุ่นแม่ค้าลูกชิ้นแม่ค้าใส่กรอกอ่ะ เพิ่น
บ่ได้เงินข่อยดอกก็บ่มีเงิน
<laughs>
ของก็บ่ค่อยมัก
แม่นล่ะอืม ข่อยก็บ่ค่อยกินดอกตาพันเดี๋ยวนี้ ตากไปจักน้อยก็แห้งดอกตาพันจักน้อยก็ได้เอาขึ้นบ้านดอก <coughs> ทางนั้นก็น้องเว้งทางนี้ก็วัดค่ะพี่น้อง สถานที่ วัดวาอาราม เนี่ยค่ะ แม่พรรณีก็ออกมา มาชมบรรยากาศอยู่บ้านซื่อๆก็ เหงาค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ